สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยที่วัดพระนารายณ์มหาราชจังหวัดตากของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่า ที่ว่าผมได้มา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ก็คือชอบเป็น วัตถุโบราณเก่าๆ อันนี้อายุน่าจะหลายร้อยปีครับ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องอัตตาตัวตน การยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตนนะครับ เป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ สมมุติว่าเราไปยึดถือว่ารถคันนี้เป็นของเรา ไปยึดมั่นถือมั่นว่ารถคันนี้เป็นของเรา เราก็จะมี อัตตาตัวตนชนิดที่ว่าแบบ ถอนไม่ได้เลย หากรถคันนี้ ชนหรือถูกขโมยไป เราก็จะเกิดความทุกข์อันใหญ่หลวง ครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญ องค์น้อยๆ สองรูปนะครับ องค์น้อยๆ สององค์ครับ เป็นเณรประจำวัดพระนารายณ์มหาราชที่พระอาจารย์เปียกได้ อุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูให้เรียน อยู่ที่วัดนะครับ ก็ตอนนี้กี่ขวบแล้วนะน้องเณรกี่ขวบแล้ว กี่ขวบนะ
10 ขวบอะ
น้องเณรกี่ขวบ
เออ8 ขวบ
8 ขวบ <laughs> เณรก็จะเป็น ชาวต่างชาตินะครับ จะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับ วันนี้ก็การยึดมั่นถือมั่นถืออัตตาตัวตนนะครับ มีผลเสียต่อ สุขภาพร่างกายและจิตใจของเรามากเลย หากจิตสุดท้ายของเรานั้นไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด จิตก็จะไป ปักลงที่ตรงผืนนานั้นนั่นเองนะครับ สาธุธรรมจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ